ฮุนเซนผู้มีอิทธิพลกัมพูชา นายฮุนเซนกล่าวว่า ในโลกนี้มีแต่คนอยากจะมีอำนาจ และไม่มีใครที่ต้องการสละอำนาจ หลังจากที่บุตรชายของเขาขึ้นสู่อำนาจ ผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่คือตัวเขาเองฮุนเซนกล่าว ฮุนเซนถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลและตำแหน่งสูงสุดอันยาวนาน มีอำนาจมากมายในกัมพูชา สื่อสังคมออนไลน์จีนลงข่าวเกี่ยวกับนายกคนใหม่กัมพูชา หลังจบการเลือกตั้งไม่นานมานี้ สื่อสังคมออนไลน์จีนบอกว่า ชาวกัมพูชารู้สึกกังวลกับนายกคนใหม่ที่เป็นบุตรชายของนายฮุนเซน ที่เข้ามารับตำแหน่งนายกคนต่อไปของกัมพูชา วันนี้แอดก็แปลคอมเมนต์ชาวจีนมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยวันนี้เป็นมุมมองชาวเน็ตจีนส่วนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับนายกคนใหม่ของกัมพูชา จากเนื้อหาโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์จีน เนื้อหาบทความจากมุมมองทั้งหมดแปลมาจากภาษาจีน โดยใช้ Google แปลและแอปแปลภาษาของจีนมาช่วยแปล บรรยายเสียงโดยปัญญาประดิษฐ์ อาจมีคำที่ผิดเพี้ยนไปบ้างต้องขออภัยเรามาลองฟังมุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกกันเลยครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ได้เงินมากแต่ถนนก็ไม่ยอมซ่อม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี้คือพระเจ้าแห่งกัมพูชา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
หลังจากมอบอำนาจให้ลูกชายแล้ว ฮุนเซนสามารถเกษียณและใช้ชีวิตในวัยชราได้อย่างสบายใจ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คนเขมรรวยขึ้นได้อย่างไร
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฮุนเซน ผมคิดว่าผู้ชายคนนี้ทำได้ทุกอย่าง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ยังใช้เฮลิคอปเตอร์ไปที่นั่นดูเหมือนว่าโครงสร้างพื้นฐานไม่ดี
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เวลาเจอเจ้าหน้าที่ในกัมพูชาต้องก้มหัวไหว้ไหม มีคนก้มหัวในวิดีโอ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
กัมพูชารวมประเทศในสามเหลี่ยมทองคำลาวและพม่าพวกเราไปอยู่ลงทุนไว้หมดแล้ว
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ประเทศนี้มีสิ่งสวยงามแต่ยังมีหนทางอีกยาวไกล
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ทั้งหมดที่แสดงให้คุณเห็นคือรอยยิ้ม เรียบเรียบเข้ากับคนง่ายใจดี แต่นิสัยโหดเหี้ยมเบื้องหลังความกระหายอำนาจและความเสแสร้งล้วนเป็นความชั่วร้ายที่ป่าเถื่อนที่พวกคุณไม่รู้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ดวงอาทิตย์อีกดวงที่จะเพิ่มความร้อนให้กัมพูชา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ความมั่นคงของกัมพูชาตอนนี้ดีกว่าพม่ามาก
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุณเคยไปกัมพูชาไหมคุณรู้จักกัมพูชาไหม คุณรู้จักนายกตาไม่ค่อยดีคนนี้ดีหรือยัง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เขาเป็นราชาแห่งกัมพูชากินอยู่ใหญ่โตสุขสบาย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ผมหวังว่าชีวิตของชาวกัมพูชาจะดีขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีคนใหม่
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฮุนเซนต้องไปเวียดนามอีกหลายครั้ง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มันดึงดูดบริษัทไฮเทคหลายแห่ง ให้มาเปิดอุตสาหกรรมที่นั่นไม่ใช่หรือ และอะไรคือแง่มุมของการดึงดูดการลงทุน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
อิ่มบุญกันทั่วหน้าละสิ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
บุคคลที่มีการศึกษาแบบตะวันตกควรบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หวังว่าจะนำความเจริญมาสู่พสกนิกรนะเพค่ะ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
กัมพูชาได้รับการพัฒนาอย่างดีจากนักลงทุนจีน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ตราบใดที่คุณสามารถติดดินและทำงานร่วมกับผู้คนได้ คุณก็สามารถทำให้ประเทศดีขึ้นได้ เป็นเรื่องดีที่นโยบายจะดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น เพื่อให้สังคมพัฒนาและประชาชนมีสันติภาพและเสถียรภาพในระยะยาว
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นายพลทหารผ่านศึกที่ผ่านประสบการณ์การสู้รบมามากมายจากยุคเขมรแดง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ขอให้ท่านผู้เฒ่ามีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขอายุยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปี
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ลาวเหลือไว้ให้ศึกษาต่อไป
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ระดับเศรษฐกิจดีขึ้นและมาตรฐานการครองชีพของผู้คนก็ดีขึ้น ดังนั้นพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนโดยธรรมชาติ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฉันหวังว่าบุตรชายฮุนเซน สามารถนำกัมพูชาไปสู่โลกใหม่ที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นได้ถ้าไม่ใช่ประตะวันตก
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดี
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คนที่สามารถดูแลครอบครัวได้คือคนที่มีความสามารถ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นายกรัฐมนตรีทั้งเก่าและใหม่ภายใต้ทุนจีน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ความร่ำรวยของนายกรัฐมนตรีคนใหม่กำลังมาถึง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ความต่อเนื่องของการเมืองเป็นหนทางเดียวในการพัฒนาประเทศ ราชวงศ์ฮุนเซนแห่งกัมพูชา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฮุนเซนไม่ค่อยกระพริบตานั้น
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ธุรกิจครอบครัวทำได้ดีมหาเศรษฐีกัมพูชา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุณเคยไปกัมพูชาคุณรู้หรือไม่ว่าคนกัมพูชาคิดอย่างไร
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ดึงดูดนักต้มตุ๋นมาลงทุนมากขึ้นเพื่อฟื้นฟูสีหนุวิล
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฉันไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศเหล่านี้จริงๆ พวกเขาต่อต้านมนุษยชาติและควรส่งตัวให้สหประชาชาติลงโทษ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ผู้ที่มีความคิดเห็นต่างจากเขาจะหายไป
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เต็มไปด้วยคำอวยพรและเขาจะเพิ่มฟืนและเงินเดือนให้ กับมิตรภาพระหว่างจีนและกัมพูชาอย่างแน่นอน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
การกอดจะติดเชื้อ เอช ไอ วี
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
สามารถเป็นคนดีได้ มันไม่สำคัญตราบใดที่คุณไม่เอาแต่พวกพ้องและกดโกง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ธุรกิจครอบครัวจุดจบตายอย่างอนาถ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ดวงตาเขาเป็นของปลอม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ตราบใดที่คุณไม่หลอกลวงชาวจีนฉันสนับสนุนพวกคุณ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ชายคนนี้จบการศึกษาจาก West Point Military Academy เขาจะเป็นคนอเมริกันหลังจากเข้ารับตำแหน่งหรือไม่ เขาจะรักษาสายสนับสนุนจีนเดิมของบิดาไว้ได้หรือไม่
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ไม่ว่าคุณจะคิดเห็นอย่างไรถ้าไม่ยอมรับอำนาจฮุนเซนก็โดนเล่นงาน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ไม่มีใครโหดเท่าฮุนเซนคนในกัมพูชากลัวฮุนเซนมาก
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ไม่ควรสืบทอดอำนาจจากคนเป็นพ่อ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คือคนที่รวยที่สุดในกัมพูชาพวกเขาชอบไปรักษาพยาบาลที่สิงคโปร์ยามป่วย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คาดว่าแก๊งต้มตุ๋นจำนวนมากจะติดใจนายกคนใหม่
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เขาคือโจโฉกัมพูชา เวียดนามอนุมัติหรือไม่นายกคนใหม่
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ใช่แล้ว กัมพูชาทั้งประเทศกลายเป็นกิจการส่วนตัวของตระกูลฮุนเซนซึ่งดีมากๆ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นายกคนใหม่เขาเป็นขุนศึกนายฮุนเซน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฉันคิดว่าต้องไปวางแผนตั้งรัฐบาลที่เวียดนาม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุณเคยไปกัมพูชาไหมคุณรู้จักกัมพูชาไหมคุณรู้หรือไม่ว่า วันนี้กัมพูชาประสบความสำเร็จจากประเทศที่ยากจนและขาวสะอาด
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ตราบใดที่คุณไม่ได้ต่อสู้กับสหรัฐมันก็ทำให้ประเทศคุณดีขึ้น
มุมมองท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ
กัมพูชาเทียบเท่ากับเกาหลีใต้ ประเทศที่เศรษฐกิจของประเทศก็ต่ำที่สุดในโลก
អបអរសាទរទទួលលំនបបសួស្តីអបអរសាទរស្មារតីគាំទ្រអន្តរជាតិថ្លាថ្លៃសូមឲ្យបានជោគជ័យសិរីសួស្តីសុភមង្គលជ័យយោប្រិយមិត្តឆ្ងាយចិនដែលអញ្ជើញមកទស្សនាប្រទេសខ្ញុំសូមទទួលស្វាគមន៍ដោយចិនស្មងសសូមលើកដៃជូនពរ។